คนเราเวลาที่ดวงไม่ดีจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีการตัดสินใจก็จะผิดแม้จะไปแนะนำดีๆให้เขาเขาก็จะตัดสินใจตามใจเขาผิดพลาด2 ปีต่อมาเขาก็ไปทำแล้วเขาก็กลับมาหาอาจารย์ชีวิตเขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นจากเดิมที่แทบจะหมดตัวจะล้มละลายก็กลายเป็นได้ทำงานในบริษัทใหญ่จากพนักงานเงินเดือนหมื่นกว่าตอนนี้รายได้เดือนละเป็นล้าน
อืม ครับ
เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวเองเพราะตัวเองเป็นคนเรียนเก่งอยู่กับความเป็นตรรกะความเป็นวิชาการนะคะความเป็นเหตุเป็นผลมากไม่ค่อยเชื่อใครอวดดีประมาณนั้นแหละนะคะ
<laughs> ครับ
ว่าข้านี่แน่ มีอยู่วันนึงนะคะอาจารย์พัฒน์ก็บอกว่าอย่าไปนั่งมุมนี้นะด้านหลังบ้านเพราะบ้านที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขากำลังลงเสาเข็มเยอะมากถ้าไปนั่งตรงนั้นจะรับพลังงานร้ายและต้องซวย6เรื่อง เราคิดว่ามันไม่มีเหตุผลเรื่องฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องที่พิสูจน์ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้นเลย3ชั่วโมงหลังจากนั้น3ชั่วโมงนะคะก็ เดินออกมาเพื่อจะหยิบเอาอะไรบางอย่างที่อยู่ในรถขาก็บังเอิญไปโดนเบรกมือเบรกมันหลุดปุ๊บก็พุ่งลงไปเลยค่ะชนประตูรั้วบ้านตรงข้ามอย่างจังไปตลาดใกล้บ้านแม่ค้าปล่อยรถเข็นลงมาชนรถเราหน้าบ้านมีโคมซาลาเปาอยู่อันนึง ฝาปิดซาลาเปาตกลงมาเฉียดหัว้ไปเลือดนิดนึงเดินเดินไปนะคะไปชนเคสมือถือที่เขาขายทั้งแผงเลย
โอ
หล่นลงมาเป็นยวงเลยค่ะอันละหลายร้อย <laughs> นี่คือจุดเริ่มต้นบอกตัวเองเลยว่าฉันต้องเข้าใจเรื่องนี้ ภายในไม่เกิน1ปี
โหราศาสตร์จีนคือเรื่องที่ว่าด้วยเกี่ยวกับอะไรครับอาจารย์
หยินและหยางที่เราเคยได้ยินมามันเป็นความแตกต่างกันสุดขั้ว แต่มันเป็นสิ่งที่แยกจากกันไม่ได้จากหยินและหยางแล้วก็ไปต่อก่อเกิดขึ้นมาเป็น5ธาตุ5ธาตุเนี่ยประกอบด้วยน้ำไม้ไฟดินและทอง5ธาตุก็เป็นวัฏจักรกันหมุนเวียนกัน อยากให้ต้นไม้โตน้ำก็ต้องไปเทรดต้นไม้ไม้เนี่ยเมื่อโตเต็มที่ปุ๊บเนี่ยเมื่อไม้แก่ตายไปก็กลายไปเป็นฟืน
ครับ ครับ
หรือเผาให้เกิดไฟ
ฟืน ครับ
จึงเกิดธาตุไฟ
อืม
เมื่อเผาไฟจนมอดไหม้กลายเป็นขี้เถ้าก็กลายเป็นธาตุดินจากธาตุดินเมื่อทับถมกันลงไปใต้ดินเรื่อยๆก็กลายเป็นธาตุทองเพราะว่าเป็นแร่ธาตุจากทองเมื่อขุดขึ้นมาปุ๊บเจอกับบรรยากาศข้างบนก็จะควบแน่นกลายเป็น
ครับ เป็นทองครับ กลายเป็นน้ำ
น้ำทุกอย่างมันจะโคจรเหมือนกับวัฏจักรชีวิตของคนเราเช่นเดียวกัน
อืม
โป๊ยหยี่ก็แปลว่า8ตัวอักษร
ครับ
สีเถียวก็คือ4เสาหรือว่า4ฐาน สีฟ้าแทนธาตุน้ำ สีเขียวก็จะแทนธาตุไม้
ธาตุไม้
ค่ะ สีแดงอาจารย์ให้แทนธาตุไฟ
มีสี
สีน้ำตาล
น้ำตาลข้างล่างนี้
อาจารย์ให้แทนธาตุดิน
ธาตุดินนะครับ
และสีเหลืองๆอาจารย์ให้แทนธาตุทอง
ตัวที่เราบอกว่าเราคือธาตุอะไรคือ
คนทั่วไปเข้าใจว่าดูจากปีเกิดตัวเอง
ครับ
อย่างอันเนี้ยคือปีมะโรงเป็นธาตุดิน คือตัวเนี้ยหลักปีข้างล่างนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะดูแค่ตรงนี้ เขาจะเข้าใจว่าตัวเขาเองเป็นคนธาตุดิน ซึ่งจริงไม่ใช่ ดังนั้นการที่จะรู้ต้องตั้งให้มาครบทั้งโป๊ยหยี่สีเถียวก่อน แล้วดูตำแหน่งวัน ตัวบนเห็นไหมคะ
ตัวบน
ใช่แล้วก็คือตัวนี้ธาตุอะไรคะ
ธาตุน้ำครับอ๋อ
ถ้าเข้าใจว่าเราเป็นคนธาตุดินแล้วเสริมธาตุไฟ เพราะว่าไฟจะทำให้ดินแข็งแรงนี่คือผิด
บางทีเสริมไปก็ทำร้ายตัวเองด้วย
ถูกต้อง ไม่ได้ผลไม่เป็นไรแต่กลัวมันจะร้ายกับดวงนี่แหละ เอาง่ายๆเลยดูจากใบหน้า
ใบหน้า
ในดวงนี้นะคะ ดวงเขาเป็นคนธาตุน้ำก็จริง แต่มันมีส่วนประกอบของธาตุต่างๆ
ครับ
อยู่ในดวงตั้งหลายธาตุถูกไหมคะ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดูอีกว่าเขาจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้น
อืม
แล้วมันจะมีจุดเด่นตรงไหน
ครับ
แล้วมันก็จะมาโชว์ที่ใบหน้า ค่ะ
คนธาตุน้ำเนี่ยจะต้องดูลักษณะหน้าอย่างไรคือคนธาตุน้ำครับอาจารย์
กลมๆค่ะ
กลมๆพุย
พ ลุยๆ จะเห็นว่ามีความมนความโค้ง เป็นคนที่ต้องระวังจิตใจไหลลงสู่ที่ต่ำหมายความว่าอยู่ใกล้ใครก็จะเป็นแบบนั้น
ๆที่ต่ำ
ลูกหลานใครธาตุน้ำนะคะ ก็จะต้องดูเพื่อนของลูกๆด้วย ดูสิ่งแวดล้อมของเขา
เขาอาจจะถูกชักพาไปในจุดที่ต่ำ
เหมือนคนทำความดีอ่ะตัดใจทำความดีอ่ะยาก แต่ทำความไม่ค่อยดีเนี่ย คือตามใจตัวเองอ่ะจะง่ายกว่า
ครับ จะประกอบอาชีพอะไรที่เหมาะสมที่สุด
ประชาสัมพันธ์หรือเป็นพวกเจอผู้เจอคนเป็นตัวกลางเป็นนายหน้า
ประชาสัมพันธ์
คนธาตุไม้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภาพรวมที่เรามองเห็นก็คือจะยาว
มันก็จะมีความ
ๆ ยาวลงมา
ยาวลงมามวลผมเข้าใจว่าน้ำแล้วนะพอยาวปุ๊บก็จะกลายเป็นไม้ทันทีแต่ถ้ามันกลมขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะคือธาตุ
ใช่ค่ะ อ้วน
อ้วน ผมเองก็สามารถเปลี่ยนธาตุได้ถ้าผมอ้วน
ได้ค่ะ โหงวเฮ้งเปลี่ยนได้ตลอด ธาตุไม้รักษานิสัยพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆ
อาชีพใดๆที่เขาเหมาะสมก็คือ
เป็นครูเป็นอาจารย์ก็ได้
ครับ
นะคะ หรือว่าเป็นนักแสดง ชัดๆ คือเห็นเป็นภาพสามเหลี่ยม จากข้างบนแหลมก็ได้ข้างล่างแหลมก็ได้ ก็จะเป็นคนที่ชอบคิด เป็นคนที่ชอบสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น มีตรรกะ มีเหตุผลนะคะ ส่วนใหญ่คนที่หน้าสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วข้างบนเนี่ยส่วนใหญ่หน้าผากจะกว้าง ก็เป็นพวกที่หัวดี แก้มก็จะไม่ค่อยมีนะคะ อาจจะมัวแต่คิดไม่ได้กิน <laughs> คิดอย่างเดียวแต่ไม่ค่อยทำเท่าไหร่
<laughs> โอเค
เป็นนักวิชาการเหมือนกัน แต่ประเภทไม่ลงมือทำ
ครับ เหมาะกับอาชีพอะไรครับอาจารย์
ก็เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นนักวิจัย
เป็นอาจารย์
นักวิเคราะห์
ครับ
ยุ่งอยู่กับอะไรเรื่องเดียวหรือพัฒนาอะไรต่อยอดหรือไอเดียอะไรใหม่ๆ เป็นแผนกกุนซือ ดินก็จะเป็นสี่เหลี่ยมตันๆ เห็นเหลี่ยมตรงคางค่อนข้างชัดเจน พอมองแล้วเป็นสี่เหลี่ยมชัด ลักษณะโดดเด่นของธาตุดินก็มา พวก conservative
อืม
พวกนิ่ง พวกอยู่ติดบ้าน พวกชอบสะสม
ครับ
นะ พวกไม่ชอบเปลี่ยนแปลง
อืม
ช้า
อืม
นะคะ แล้วก็ชอบทำอะไรแบบที่คุ้นเคย มักจะไม่ค่อยพัฒนาตัวเองไปในทางใหม่
เรื่องของอาชีพนี่เขาต้องไปแบบไหนครับอาจารย์
ๆทำงานอยู่กับที่ใช้ทฤษฎีหรือใช้อะไรที่เดิมๆ
บัญชีเสมียน
ถูกต้อง เล่นพระเครื่องอะไรประมาณแบบนี้
อะไรประมาณนี้
ชอบสะสม
อ๋อ
ธาตุทองคือมันเหมือนรวมหลายๆธาตุเข้ามา มีเหลี่ยมมีคมนะคะคล้ายๆกับธาตุดินแต่มันอาจจะมีคมที่คางหรือที่กรามหรือที่โหนกเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
จริงยกตัวอย่างสักคนหนึ่งได้ไหม
ได้ครับอาจารย์
เจ้าของอาลีบาบา แจ็คหมา
อ๋อ แจ็คหม่า
คนธาตุทองก็เป็นคนที่ชอบเปลี่ยนแปลง คิดใหม่ทำใหม่
ทำใหม่
นี่แหละคือสโลแกนของธาตุทองเลย
เออครับ
นี่คือความเป็นธาตุทอง คิดใหม่ทำใหม่
ครับ
ต้องเปลี่ยนระบบจากเดิมให้เป็นอันใหม่ เปลี่ยนแปลงเร็วจนบางครั้งขาดความรอบคอบ
สิ่งที่เขาเหมาะคือเขาต้องไปที่ไหนครับอาจารย์
ไปบริหารจัดการหรือไปทำอะไรที่มันใช้ความรวดเร็วไปเป็นด่านหน้า
ทำงาน
แต่ต้องระวังใจ เพราะใจจะใจร้อนมาก แล้วเวลาใจร้อนเนี่ยควบคุมไม่ค่อยได้ธาตุทอง
อืม และนี่ก็คือลักษณะหน้าของห้าธาตุสามารถดูได้คร่าวๆแล้วว่าเวลาเราเจอบุคคลเหล่านี้เราจะมีวิธีการเข้าหาอย่างไร
ห้าธาตุ ค่ะ
หรือเราเองหน้าธาตุแบบไหนก็สามารถปรับ
จะได้รู้ว่าพอเราเจอแบบนี้เราจะตอบสนองแบบไหน
ครับ
เข้าใจตัวเองแล้วก็มองคนที่อยู่ใกล้ๆที่เราจะไปประสานด้วย โหงวเฮ้งดี หน้าผากก็ใสๆ เชงเชง
เช้งเช้งเรียบเรียบ
หน้าผากเรียบเรียบไม่มีแผลเป็น คิ้วเรียบร้อยดี เป็นไปตามเส้นของมันไม่แตกเรียงตัวสวยงาม ตาก็ต้องดูใสๆนะคะ มีประกายไม่ใช่เหมือนปลาที่ตายไปแล้วเห็นไหมที่อยู่
ในตลาด
จมูกก็ต้องมีขนาดที่พอเหมาะกับใบหน้า จมูกโด่งมันเป็นการบอกถึงอีโก้หรือตัวตน โด่งมากก็อาจจะทำให้มีความยึดถือตัวเองอีโก้สูง
ครับ
ไม่ยอมใครก็วุ่นวายอีก โดยเฉพาะผู้หญิง
อืม จมูกก็บ่งบอกถึงเรื่องของทรัพย์ด้วยเหมือนกันนะครับอาจารย์
ใช่ค่ะ ตุ้มใหญ่ก็คือมีกับเกกเหมือนถุงเงินน่ะ ตรงเนี้ยคนโบราณจะเป็นแบบนี้แล้วก็รวบถุง
แล้วลวดก้นถุงจะแบบนี้
ถ้าถุงใหญ่ก็แปลว่ามันมีของอยู่ในถุงมีเงินอยู่ในถุงเยอะ
อา
แต่ตรงนี้บอกถึงความสามารถในการหาเข้ามา ทีนี้ปากนะคะ
ครับ
ปากเนี่ยก็ต้องปากต้องใหญ่พอดีกับใบหน้า ปากมีรูปมีขอบชัดเจน เวลายิ้มหรือเวลาปิดปากเฉยๆเนี่ย
ครับ
ปากเป็นเส้นตรงหรือ เชิดขึ้นนิดนึงนะคะ เหมือนเรือหงายอย่างเงี้ย
นั่นคือดี
ดี ปากบางก็เป็นคนที่พูดเก่ง
ครับ
ใช้เรื่องของการพูดเป็นเรื่องของการทำมาหากิน เป็นจุดเด่นของชีวิตได้คางก็ต้องยาวงอนนิดนึงนะคะ
อาจารย์
ถ้าคางหลุบไปก็ไม่ค่อยดี กรามก็มีกรามนิดหน่อย ถือว่าดี ถ้าไม่มีเลยเนี่ยนะคะ แบบลู่ไปเลยแบบเนี้ย
ครับ
กรามเล็กก็คือการปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ในระดับเดียวกัน หรือระดับล่างก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม การดูดวงเนี่ยมันจำเป็นกับชีวิตของคนเรามากน้อยขนาดไหนดีกว่าผมใช้คำถามนี้
อาจารย์บอกเลยว่าจำเป็น รู้จักตัวเราเอง